สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ ชมพูทวีปนะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าชมพูทวีปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นฟอร์มกอเป็นงานหัวนะคะ แต่ละกระถางนะคะ แม่ค้ารวมฟอร์มไว้นะคะ เนื่องจากพื้นที่มีน้อยนะคะ วันนี้กะว่าจะทำจำนวนนะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า อย่างเช่นกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางสิบนิ้วนะคะ แม่ค้ารวมฟอร์มไว้หกต้นนะคะ แต่ก็จะมีต้นเล็กต้นเล็กต้นน้อยเพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชมดูนะคะว่าแต่ละหัวนะคะเป็นยังไงนะคะ แต่ละหัวนะคะว่ามีขนาดเท่าไหนโอ้ ลงลงไปขาดหมดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้มีมีบางบางต้นที่แม่ค้าถอนขึ้นมาไปกระถางหนึ่งนะคะ หัวแต่ละหัวที่ได้นะคะ หลังจากเทหัวแล้วหัวเขาจะมีขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเห็นชัดไหมนะคะ อันนี้คือหัวหัวสวยมากเลยนะคะ กระถางที่เทเมื่อกี้มีอยู่สี่ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีอยู่สี่ต้นนะคะ ก็คือมีแต่หัวใหญ่ๆไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวกระถางนี้เราจะมาลองเทดูนะคะ โอ้ยแม่ค้าก็มือเดียวนะคะ มือหนึ่งก็ มือหนึ่งก็จับกล้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยว ลองดูนะคะ จริงๆจะต้องคว่ำกระถางเลยนะคะ แต่ว่าอ่าแม่ค้ามือเดียวอ่ะยกขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ อ่าเราจะมาดูกันชัดๆนะคะ ว่าอ่าหนึ่งหัวหนึ่งต้นนะคะ ว่ากระถางนี้เป็นกระถางที่สองนะคะ ที่แม่ค้าคว่ำนะคะ ก็กะว่าจะทำจำนวนนะคะ แบ่งมาทำจำนวนนะคะ ทีแรกว่าจะขายออกหมดเลยนะคะ แต่คนที่มาเอาขอเลื่อนนะคะ ขอเลื่อนออกไปวันสองวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่ค้าก็แบ่งมาทำจำนวนบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หัวแรกนะคะ โอ้แล้วหัวไปไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นหน่อที่เขา นี่ค่ะ อืม ต้นที่หนึ่งนะคะ เป็นงานหัวนะคะ นี่นะคะ มาใครสนใจนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะแบ่งส่งให้นะคะ เป็นชมพูทวีปไซส์แม่พันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ อยู่ในแปลงนั้นก็มีเยอะนะคะ มีอีกหลายกระถางนะคะ นี่ค่ะ เป็นชมพูทวีปนะคะ อ๋อ มือเดียวนะคะ ทำงานลำบากหน่อยนะคะ โอ้ หักแล้วก็มีนะคะ นี่ค่ะ ผลของการทำงานมือเดียวก็จะเกิดความเสียหายนะคะ <laughs> โอ้ กระจุยกระจายไปเลยนะคะ เพราะว่าก็จะทำการผ่าหัวอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นชมพูทวีปนะคะ เป็นงานหัวนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะเอาไปล้างหัวแล้วก็พาทำจำนวนต่อไปนะคะ หรือถ้ามีใครสนใจนะคะ แม่ค้าแบ่งอยู่ที่หัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะเรียกหัวใหญ่ๆโตๆให้เลยนะคะ เป็นกอๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นชมพูทวีปนะคะ อันนี้ก็อยู่ในกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาให้ชมกันดูนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะมีหลายกระถางนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่ากระถางนะคะ ที่อยู่ในตู้นะคะ อันนี้ก็จะเอามาทำจำนวนนะคะ อ่า นี่ค่ะ